นายกหนูเนี่ย แกถูกหวยมาครับ แกไม่ได้ถูกหวยเกษียณแกถูกหวยกระส้มได้มาเจ็ดสิบที่นั่ง ไปคุยกันยังไงไม่รู้กับพรรคสีส้มไอ้โนนไอ้ทางโน้นได้ร้อยห้าสิบ ยกมือให้เจ็ดสิบเป็นรัฐบาลเฉย แล้วตัวเองก็ถอยออกมาร่วมรัฐบาลก็ไม่ร่วม รัฐมนตรีก็ไม่เอามานั่งเป็นฝ่ายค้านเหงาเหงารอเขาหักหลัง เอออย่างนี้ก็มีครับ แล้วในที่สุดก็ต้องเลือกตั้งกันใหม่ ทีนี้เลือกคราวนี้อย่าเลือกเข้าไปอีกเลยพี่น้อง เรารู้หมดแล้วฤทธิเดชเขาทำอะไรได้บ้างหนึ่งย้ายราชการ สองเอะอะก็คนละครึ่ง เข้ามาจนถึงวันนี้พูดอยู่อย่างเดียวครับไปไหนมาก็คนละครึ่ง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  ขนาดสีส้มทำ เอ็ม โอ เอ ให้อยู่สี่เดือนแกยังอยู่สองเดือนครับคนละครึ่งแกไม่เอาครบนะครับ คือในสีส้มไปสองเดือน ทีนี้อยู่สองเดือนยุบหนีไม่พอนะครับพอยุบเสร็จเนี่ยไปออกทีวีรายการสรยุทธ์นายกหนูเรียกพรรคสีส้มว่าฝ่ายค้ำฝ่ายค้ำฝ่ายค้ำอันนี้ไปย้ำให้เขาเจ็บใจอีกอยู่สองเดือนเนี่ยคนละครึ่งไปเรียกเขาฝ่ายค้ำอันนี้ plus ครับ plus บวกเข้าไป อย่างอื่นเนี่ย หาทำยายากนะครับผมไม่ได้โจมตีผมเป็นคนเรียบร้อย พูดจาปราศัยนี่ไม่เคยกระทบกระแทกใครครับประวัติบนเวทีปราศัยขาวสะอาด ไม่เคยมีปัญหากับใครมีแต่คดีความเขาไปขังสามรอบแล้วแต่นั้นเองกับที่ยืนบนเวทีเนี่ย แต่ว่าหาทำยายาก แม่นยำอยู่อย่างเดียวนะครับในรอบสองเดือนที่แกเป็นนายกเนี่ย ก็คืออนุมัติงบประมาณสนับสนุนมอโต้ จี พี ที่เขาแข่งมอเตอร์ไซค์นะ สนามมอโต้ จี พี อยู่ที่ไหนครับอยู่เขากระโดงเขากระโดงอยู่ที่ไหนอยู่ที่บุรีรัมย์บุรีรัมย์อยู่ที่ไหนอยู่ที่บ้านครูใหญ่บ้านครูใหญ่อยู่ไหนอยู่บุรีรัมย์บ้านบุรีรัมย์ของครูใหญ่อยู่ไหนอยู่เขากระโดงและนายกทะเบียนบ้านก็อยู่ในเขากระโดงครับเราเดินมาจนถึงวันเวลาที่นายกรัฐมนตรีไม่มีบ้านอยู่อาศัยบ้านคนอื่นแล้วนะครับ ไปอยู่ทะเบียนบ้านในเขากระโดง ซึ่งเป็นที่ดินหลวง ศาลตัดสินถึงที่สุดว่าเป็นที่ดินหลวงทวงคืนยังไงก็ไม่คืนตัดสินแล้วก็ไม่ยอมให้ออกยังไงก็ไม่ออก เป็นที่ดินการรถไฟตั้งแต่ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าออกโฉนดตอนรอหกจะให้ออกคืนหลวงรอก่อน ไม่ออก นี่คือสถานการณ์ที่มันเป็นที่ผมฉายภาพให้ท่านเห็นก่อนว่า รัฐบาลถูกหวยชุดนี้ อยู่สองเดือนก็จริงนะครับ แต่สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่คนไทยต้องตระหนัก แล้วต้องตั้งหลักกันดีๆเลือกพรรคการเมืองที่มีนโยบายมีผลงานทำงานเป็นได้จริงๆเข้าไปทำหน้าที่